ม่ยยอดเขาอัศนีบาทนั่นคือการทดสอบอัสนีบาทเนะสิทธิพี่สิทธิน้องกำลังจะฝ่าด่านกอกวดขั้นตีกำหนดได้แล้วสำนักบุพภาสวรรค์ <c oughs> นี่มันไม่ยุตที่ทำเลยจริงๆที่จะต้องมาถูกฟ้าป่าทันทีที่มาถึงที่นี่แบบนี้เนี่ยไม่อยู่ที่ทำเลยอะ่ะมื่อไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้กําลังนอนอ่านหนังสือบนเตียงในช่วงกลางเกินอยู่เลยนะวินาทีต่อมาจะก็ถูกพามาที่นิยายเรื่องนี้ราชาพีศาตราชาแห่งคิวซูฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องการมาผูกในนิยายหรอกนะ มาทําให้ฉันกลายเป็นอาจารย์ตัวประกอบที่ต้องตายไว้ซะง,งั้นเพราะเธอนะ่ะมีความคิดร้ายต่อติดที่เป็นตัวเอกเสียวจริงเหยาสุดท้ายแล้วเธอก็ถูกเขาแก้แค้นอย่างโหดเหี้ยมและถูกเขาทรมานจนตายจรเ,เจ้านี่มันมิรมาอาซะเลยอะ ถ้าฉันไม่สามารถทนต่ออัศนีนี้ได้ก็คงถูก,ก้าตายอยู่ที่นี่แน่ทุกอย่างก็จะจบสิ้นไม่สามารถกลับไปโลกเดิมได้อีกแล้วต้องสู้สุดชีวิตเท่านั้นฉันถึงจะสาม,มารถเย็บเยียงอัศนีและมีโอกาสรอดชีวิตได้และแก้ไขเรื่องทุกอย่างได้ นั่นคือแหล่งที่มาของพลังอัศนีและเสียงฟาร้องอย่างนั้นเหรอนี่มันพลังโกงของเปรเยงในอนาคตนี่ฉันน่าจะดูดซึมมันไปซะฉันไม่เพียงแค่รอดพ้นจากอัศนีฟ้าดเท่านั้นแต่การฝึกฝนของฉันในอนาคตก็จะยังง่ายขึ้นอีกด้วยสายฟ้าอัศนีเพิ่มขึ้น เจาหลงปรากฏแล้วสำเร็จแล้วเยี่ยมยอดไปเลยสิทธิ์น้องเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมทำไมเจ้าถึงได้ประมาทขนาดนี้กันละ่ะเจ้าสำนักบุกผาสวรรค์ชิงอี้ ว่าอุโสสัมเนบุพสาสวรรค์ชิงเหอกัอบคุณสิทธิ์พี่คาสบ,บายดีไม่ต้องหว่วงในเมื่อฉันรู้เรื่องราวทั้งหมดเส้นทางถูกความมีนามตะก็จะเป็นเรื่องง่ายคิดปะติวสิทธิ์ก็แสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ที่ก้าเข้าสู่หนทางแห่งความเป็นอมนตะอีกขั้นหนึ่งแล้วนะขอรับเอ๊ะเสียวจริงยาว ตัวเอกในนิยายลูกศิษย์ที่เจ้าของร่างเดิมรับมาดูแลเจ้าของร่างเดิมลงไลต่อร่างกายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาและทาให้เขาอยู่เคียงข้างเธอเพียงเพื่อใช้เขาเป็นเตาหลอมมนุษย์เพื่อดูดพลังของเขามาให้กับตัวเองเกิดด้วยไม่คาดคิดก็ได้กลายเป็นราชาปีศาจหลังจากที่เจ้าของร่างเดิมได้ทอดทิ้งเขาไปสิ่งแรกที่เขาทําเมื่อกลับมาก็คือการแค่แคนาจารย์ของเขา ทำไมกาถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะลูกศิษย์ของหลานเยวสำนักบุพพาสวรรค์เสียวจริงยาวท่านอาจารย์เรียกศิษย์มามีอะไรให้รับใช้หรือเปล่ากับร <c oughs> มันไม่ไม่จะเป็นข้าไม่อยากรบกวนเจ้าก็ <c oughs> จะกลายเป็นราชาปีศาจถ้าฉัโนยุนก็สู่ก้นบึ้งแห่งความว่างเปลา่าและจากนั้นก็จะทรมานฉันเป็นเวลาหลายร้อยปีด้วยความไร้ความปราณี ไม่สามารถหนีหรือซ่อนตัวได้เลยดังนั้นแล้วจะ,จะไปกล้ารบกวนนายได้อย่างไงเล่าอาจารย์ได้รับบาดเจ็บสิจะช่วยพาอาจารย์กลับไปพักผ่อนนะขอรับง no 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 ไม่ต้องรอกก้าสามารถกลับไปด้วยด้วยตัวเองได้ท่านอาจารย์ไม่ชอบสิทธิ์ด้วยขอร้องเจ้าเออเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว เอ้ยฉันไม่กล้าจริงๆเดี๋ยวสินี่มันไม่ถูกต้องเขายังโครพฉันอยู่นี่เพราะว่าฉันเพิ่งรับเขามาดูแลได้ไมีนานนี้และยังไม่ได้ทําให้เขากลายเป็นเตาหลอมมนุษย์เพื่อดูดซับพลังงานสินะกล่าวอีกในนึงก็คือมันยังไม่สายเกินไปเพียงแค่ฉันเริ่มมันตอนนี้ดูแลสิคงคนนี้เป็นหญิงดี แม่เขาจะกลายเป็นราชาปีศาจนี้ในอนาคตแต่เขาก็ยังเมตตาฉันอยู่บ้างเพราะฉันเกิดเป็นอาจารย์ยของเขาไม่มความคิดนี้มิเลวแฮตอนนี้ข้ากำลังข้าก็ไปสู่ขั้นที่สูงสุดพลังปราณมีมั่นคงทำไมไม่สามารถดูแลเหยาเออได้ชั่วคราวแล้วล่ะแต่ว่าเขาคือลูกศิกษย์คนสำคัญของข้าดังนั้น <laughs> Để buổi chui chen đủ lại có sắc phăng nha Bye bye Xịt đã chờ nó nhìn vào thử của nha sẽ còn thơ được khắc đơm nha Bạch bạch ha Chính Nếu cũng cho phạt cho với cả phục rào cho lại có bỏ phục rào đây nè nữa ลรานเยี่ยวเรล่านี้ก็จะมีปล่อยจบไปแน่ห้องนอนของลี่ยานเฮ้อเหนื่อยชะมัดยาิเลยนี่เยี่ยลานใครจะไปคิดว่าเยี่ยลานนางฟ้าผู้สูงๆจะมีสภาพแบบนี้ได้ค้องเจ็บปวดจากการดึงวิญญาณอาจารย์ก็สามารถทนได้ แต่เสดายที่ดับเล่มนี้ไม่ได้เข็งแกล่งเหมือนอาจารย์เจ้าข่าก็เลยดีกว่าเ <C oughs> นี่ยดีอาจารย์จนข่าก็ลงในหุบเผวไร้ก้นบึงไร้ยข้ามีชีวิตอยู่อย่างเดียวได้ในนรกข้าจะมีโอกาสฝึกฝนวิธีปีศาจรอดกลับมาได้ทั้งเป็น ้มีวันนี้ได้คุณล้วนเป็นเพราะความเมตตาของอาจารย์ก็จะตอบแทนบุญคุณนี้ให้อาจารย์อย่างสาสมข้าจะทำให้อาจารย์เจ็บป,ปวดทรมาน์ุจนอาจารย์ต้องเสียใจายที่ทาแบบนี้อาจารย์มีอะไรศิธิ์ได้ยินเสียงจากภายในห้องกลัวว่าอาจารย์จะบาดเจ็บอาจารย์เป็นอะไรไหมครับ ข้าขอเข้าไปได้ไหมโอ๊ยหนียังไงก็หนีไม่พ้นยังคิดไม่ออกแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยข้ามาสิผมที่ไม่ได้จัดการรอยถูกฟ้าผ่าไม่เคยเห็นนางในสภาพแบบนี้มาก่อนเลย ทำไมถึงรีบร้อนมาก่าเช่นนี้ล่ะอาจารย์ทำไมท่านถึงต้องฝากข้าไปกับอาจารย์รองด้วยล่ะเออข้าก็กลัวถูกฆ่าน่ะสิเออข้าบรรลุสิ่งครั้งนี้แล้วต้องการออกเดินทางท่องเที่ยวไม่มีกำหนดกลับไม่สามารถสอนเจ้าได้ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะไปฝึกฝนกับอาจารย์รองนะอาจารย์รองของเจ้านะฝีมือสูงส่ง มีเขาคอยสอนเจ้าเส้นทางการฝึกฝนของเจ้านะย่อมสดใสแน่นนอนเลยอะไรเนะี่อาจารย์ทา่านกำลังจะไล่สิทธิ์ไปเหรอสิทธิ์แไม่อาจารย์ผิดหวังหรือเปล่าบอกสิไม่ได้เลยนะสิจะแก้ไขให้ดีรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนอุ้ยตายแล้วนี่มันอะไรกันบอกแล้วไงว่าราชาปีศาจที่โหเดเยี่ยม และกระหายเลือดแต่ทำไมถึงกลายเป็นแมวตัวน้อยที่น่าสงสารและขี้อ้อนไปซะละใครจะทนไหวตอนนี้จะลืมจุดยินที่น่าเคารพในใจของเข้าไปแล้วดูเหมือนว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผลในขณะนี้เขายังเป็นเด็กขาดความรักและน่าสงสารอยู่งั้นแค่จะดูแลเขาเองเหย่าเอ,อ๋รทำไม่ดีมาตลอด ถ้าไม่ยอมไปฝึกฝนวิชาที่อื่นก็อยู่ที่นี่ต่อไปเธอะขอบคุณอาจารย์มากๆครับลูกแมวตัวน้อยที่น่ารักชวนให้เห็นดูจริงๆเดี๋วเออในฐานะอาจารย์ข้าจะมอบดับวิญญาณนี้ให้เจ้าให้ข้าเหรอ ทำไมเจะไม่ชอบเหรอนี่คือดาบที่อาจาขงขลุอนข้ามมอบไปกับข้าในตอนนั้นตอนนี้มันเป็นของเจ้าแล้วล่ะที่จริงอ่ะข้าชอบดาบเล่มนี้มากนะเพื่อเอาใจเจ้านะข้าต้องทุ่มเททั้งเลือดเนื้อและเงินนะขอบกุหลาจที่มอบดาบให้ลูกศิษย์จะดูแลรักษามันเป็นอย่างดีจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของดาบยาวหัวเสื่อมเสียข้ายังต้องบำเพ็ญเพียรต่ออีกระยะหนึ่ง กอพัฒนาฝีมือการบัเป็นเพียงเจ้าตรงตั้งใจฝึกฝนอย่าได้เกียจคร้านล่ะข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้สำนักของเราได้ในการประชุมวีรบุรุษข้าจือในอีกครึ่งปีข้างหน้าสิจะไม่ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวังของเราเกิดได้ขึ้นเนี่ยในชาติก่อนไม่เคยมีเรื่องแบบนี้หรว่าพระกาเกิดใหม่แล้วทุกอย่างเลยเปลี่ยนไป าาท,ท่านกล้าเอาดาบที่รักยิ่งกว่าชีวิตมาให้ข้าท่านกล้าเอาดาบที่รักยิ่งกว่าชีวิตมาให้ข้าถ้าไม่มีชาติก่อนแล้วก็ข้าเกือบจะถูกกดฎุบายของเจ้าหลอกลวงจนหัวใจแตกสลายลูกศิษย์ที่รักวิชาที่เจ้าฝึกฝนมาทั้งหมดมอบให้ข้าเถอ,อะจารย์ทำไมถึถงโหดร้ายอย่างนี้ เจ้าเนี่ยไม่มีข่าอีกต่อไปยิงชั่วไะแต่ไม่ใช่กอ้าฝึกฝนพลังไม่เพียงพอตอนนี้จะคงถลกนังควันเนื้อทำาไมเจ้าเจ็บปวดทรมานไปล้วก่อนเน้านะเจ้าต้องแสดงบทบาทเป็นอาจารย์ผู้ห่วงใย,ยสิ์ข้าก็จะแสดงให้เจ้าดูแสดงเป็นลูกศิษย์เชื่อฟังอาจารย์และกระตันอยู่ต่ออาจารย์เคต้องห้าม ขอใหกายเทียนหัวหุบเข่าไร้ก้นบึง้งปีนั้นอาจารย์อยู่ที่นี่รลักข้าลงสู่เหวลือไม่เกิดคิดว่าชีวิตข้าจะดีขึ้นโดยการฝึกฝนวิธีพีศสจตลักของข้าจึงเพิ่มปูนขึ้นอย่างมากจึงออกมาต้อนรับค่ะราชากับพวกแกมาถึงแล้ว ้าเดือนต่อมาฉันดูดซับพลังของแหล่งกำเนิดได้แล้วแล้วก็การพัฒนาของฉันพลังของฉันก็มากขึ้นเช่นกันฉันไม่รู้ว่าผ่านไปหเดือนแล้วมันเร็วจริงๆการได้พบกันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นไม่รู้ว่าลูกศิษย์ของฉันกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ เวลาที่ต้องไปเจอลูกศิษย์แล้วกายกายยาเอ๊ะเขากำลังทำอาหารเหรอเอยอาจารย์ผมเห็นนะแต่แกล้งไม่เห็นก็แค่นะั้นเยลานจะกลับมาแล้วเลอเขาหายไปห้าดือนเต,ต็มเลยนะ เอ๊อาจารย์กลับมาแล้วเหรอครับเขคนน่ารักเหมือนลูกแมวน้อยเลยอะอาจารย์ครับสิทธิ์ได้ทำอาหารไว้บ้างแล้วเป็นของปรูรอาจารย์ทั้งนั้นเลยเอาจารย์มาลองชิมดูก่อนไหมครับอืมนี่มัน ละลาะมันอร่อยจริงๆอ่ะฉันรู้สึกอยากกินอีกอะไม่สามารถหยุดมันได้เออเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าเดยวเหอนายเตรียมตัวสำหรับการเข้าแข่งขันวิรุษย์คซูหรือยังสิทธิ์ไม่กล้าเกลียดคราหรอกล้าบ ตอนนี้จิดก็มาถึงระดับกลางของน้ำอมริตทองคำแล้วอ้าวเหรอฉันจำได้ว่าเขาอยู่ในช่วงกลางของอมริตทองคำหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นนี่นาทำไมการฝึกผลมันเร็วขนาดนี้ล่ะเยยนมือไหมอาจารย์ดูหน่อยได้ไหมอย่าเออ บรบกวนด้วยครับอาจารย์ทำไมมือของนายเย็นจังนายรู้สึกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยหี่ตายเถอะฉันสัญญาว่าจะดูแลด้วยในเล็กน้อยที่น่าสงสารแน่นอนว่าต้องทำทุกอย่างอย่างละเอียดและดูแลก็ทุกอย่างนี่คือเสื้อคุณพิจิตจากขุนสรนักจิ้งจอกระดับหกเลยละ่ะ ไม่เพียงแต่หวอนโยนในอุบอุ่นเท่านั้นมันยังเป็นอาวุธป้องกันที่หายากอีกด้วยกาให้เจ้าใส่มันเอาไว้นะขอบคุณครับอาจารย์เยาวเออสิ่งนี้ทำจากเด็กสีดำสำหรับปรมาจารย์มีความแข็งแกร่งและทนทานต่อการสึกหรอ ใช้มันเป็นพิเศษเพื่อปิดปนึกพลังทางจิตวิญญางของเจ้าฉันมอบมันให้กับเจ้าเจ้าต้องมีแผนไว้แน่ๆวิธีการของอาจารย์ยิ่งเดียวซ้ำยิ่งกว่าเมื่อก่อนสอีกมันเป็นความผงใย่จอมปลอมที่ทำให้ข้าอยอมแพ้ได้เชื่อใจและติดตามอาจารย์หลังจากนั้น อาจารย์ก็จะปลักค่าลงถู่เหวหลึกแห่งความว่างเปล่าอีกครั้งมันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆก็แค่ใช้แรงแล้วก็บิดมั้นแค่นี้ก็จบแล้วใช้ได้ เลยอ่ะเฮ้ยไม่ไม่ไม่ไมไม่มีจดหมายมาครับผู้นำได้รับคำสั่งและทุกคนจอกเดินทางไปที่เมืองซางหยุนพรุ่งนี้เวลาสิบโมเพื่อเข้าร่วมประชุมวีรบุรตษคิวซูจัวซิงเกอ นี่สิทธิ์น้องในสำนักของเราเหล่อมากเลยโยนี่เืออาจาันหลานเย่กัะข้างนั้นคือสิทธิ์เอกของาจาย์หลานเย่นี่ได้ข่าวว่าท่านแหนรักเขามากได้รับเขาปเป็นสิทธิ์คนเดียวเลยด้วยนะกู <c oughs> ไม่มีใครตนความเอาแต่ใจของนางมันแรกคนนี้ได้หรอสิทธิน์นนองพี่ใหญ่ไม่อยู่แค่แป๊บเดียวดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ก็แค่ไปฝึกวิชาม,มานานก็เรียเปลี่ยนไปนะแค่แค่เบื่อเสื้อผ้าสีขาวเล้ยเปลี่ยนสีใหม่บ้างเท่านั้นสิทธิ์น้องก็พูดเกินไปแล้วข้าไม่เคยเห็นนางที่เป็นแบบนี้เมื่อก่อนเลยดั้งี่ฝึกฝนมาตลอดบัดนี้บรรลุขันเทพถึงเวลาผ่อนคลายสักหน่อยแล้วทำไมถึงยินชาอยู่เสมอเนี่ยและใจข้าทำให้สิทธ์รักของข้ารู้สึกถึงความห่วงใยจากอาจารย์ได้ยังไงกันละ่ะ ดีแล e e. yeah, uh, ้วล่ะก็แน่นี้กังวลว่าเจ้าจะเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปเห็นแบบนี้แล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยยัยเออเจ้าควรไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องรุ่นสำนักอื่นๆบ้างนะไปเธอไปเธอถูกต้องแล้วทำแบบนี้กะถูกแล้วคบเพื่อนเยอะๆจะได้ไม่จมอยู่กับความเศร้าในวัยเด็กเดี๋ยวดูสิ ที่สำนักเทียนหัวยิงชั่วรัรคนนี้คงจะมองข้าเป็นภาระมานานละคงจะไม่อยากเห็นข้าในสายตาสินะดูสิลูกศิษย์ของข้าเนี่ยน่ารักแค่ไหนเฮ่ <laughs> ยนิยายต้นฉบับแม่เขาจะมีพลังที่เข้มแข็งขึ้นอยู่บนจุดสูงสุดของก้าวเหลี่ยมแต่เขายังคงดดเดียว หากมีคุณอยู่เคียงข้างเขาคอยความอบอุ่นแก่เขาบางทีก็อาจจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานและจะไม่โหดร้ยทารุณกับข้าขานาดนี้ก็ได้เอาละโอกาสนี้แหละโอกาสนี้แหละจะากู่ครองให้เขาสิเลยเอยหล่อเป็นบ้าเลยอ่ะไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย ว่าเจ้าจะเป็นคุณใส่ใจแค่ขนาดนี้แค่สองสาวสองคนที่มองข้าแต่ไม่ต้องสงสัยตาแบบนี้มาให้ข้าด้วยเดียวเย้ละตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่ทำตามใจในาอีกต่อไปเออพี่สาวครับว้าว,ว,าวบ้านข้ามีเด็กแจกำลังเติบโตเกิอดอะไขึ้นนางครโกรธสิ ต่างคนก็ต่างก็ใจผิดเนี่เรืนอนมังกรเออยิบแบบนี้นานๆเดี๋ยวสายตาพวกก็จะทะลวกมาจากเบ้าแล้วนะ้ออน่ารักจังเลยอะ่ะพี่การประชุมครั้งนี้กำหนดไว้ที่เมืองบนท้องฟ้าการเดินทางของเราครั้งนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่เหรอก็ประมาณสักหนึ่งเดือนได้หรือมั้ง ถ้าท่านจำไม่ผิดแล้วก็การประชุมครั้งนี้เป็นหนึ่งในจุดคลแม็กของนว,วัิยายหอเทียนหลัวประหัของเรื่องกําลังเข้าร่วมงานประชุมเขาจะได้แสดงฝีมือให้ทุกคนเห็นเป็นครั้งแรกราชสํานักหลวงต้าจงเทียนมีสายตาที่อินดูเขาถึงขนาดต้องการจะชวนเขาเข้าสังกัดด้วยซ้ำแต่เขากลับปฏิเสธต้าจงเทียนโดยก็อ้างว่าบุญคุณของอาจารย์นน่นยิ่งใหญ่เมืนภูเขา ดูสิดูสิว่าลูกศิษย์ของข้าไว้ใจข้าและเชื่อใจอาจารย์ของเขามากแค่ไหนก็มีแปลกใจที่ติดจะรู้สึกพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงหลังจากรู้ความจริงกองอาจารย์นะฉันจำได้ว่าการประชุมในวิรบุรุษได้าติก่อนเหมือนว่าจะไม่มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นเลยนี่สิทธิ์น้องเฉียวนี่สิทธิ์น้อง เอ่อพี่สาวมีอะไรครับนี่เหมือนว่าอาจารย์หลานเย่จะมองเจ้าตลอดเวลาเลยเอา่าแม้กระทั่งตอนนี้นังก,ก็เกลงว่าปิดหวงข่าอยู่สินะ ดีจริงๆชีวิตนี้ดูสนุกกว่าชาติก่อนมากเลยล่ะสวัสดีไม่ได้เจอกันนานแล้วนะเอ๊ะเขาคือใจหนุ่มผู้กังไกลหลานเยีน่นี่นางฟ้าเยี่หลานไม่ได้พบกันนับสิบปีแับนี้ถ้าบรรลุปเป็นเทพเสียน ข้าก็แสดงกวามดีด้วยเนอะลูเซียลานผูว้วผู้สวยเองสำนักไทเฮิตัวอย่างตอนต่อไป